สวัสดีครับทุกคนวันนี้เฮียมาที่ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิตนะ นี่เฮียมาอยู่ที่ ชั้น G โซนโรบินสันนะ มาอะไร มาร้าน อี จี จี นะครับผมเขามีอะไร เขามี นี่แว่น มันเป็นร้านแว่นนะครับผม ซึ่งมีคอลเลกชันกันดั้มนะครับผม นี่ gundam seed เอ้ย นี่มาถึงหน้าร้านเขาพอดีเลย นี่ดูดูดู ดู โอ้เฮ้ย นี่ มีโลโก้กันดั้มด้วยเห็นไหม แบบนี้นะ แล้วก็ตกแต่ง decorate ร้านค้าเนี่ย อี จี จี นะครับ Strike Freedom Gundam ว้า นี่ อย่างเท่ อย่างเท่นะ มีคอลเลกชันกันดั้มอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ถ้าเกิดใครอยากมาดูนะ นี่ ที่ชั้นหนึ่งเลย นี่เห็นไหมนี่เขามีเนี่ย เห็นไหม มีกรอบแว่น แล้วก็มีเลนส์ แล้วก็มีโลโก้ gundam seed ด้วยนะ นี่ มีหลายแบบเลย โอ้ย อย่างจ้าบ อย่างจ้าบ นี่ครับผม นี่เป็นแบบนี้ นะ สวยงามเลยทุกคน เท่มาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่ครับ คอลเลกชันเป็นแบบนี้ นี่ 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 อย่างเท่เลย อย่างเท่เลย อย่างเท่เลยนะ กรอบเลนอะไรยังไง รายละเอียดเข้าไปดูกัน ดู มีกล่องแบบนี้ด้วยนะครับผม เฮ้ย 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 อยากรู้รายละเอียดแล้ว ไป เราไปดูบรรยากาศร้านกันดีกว่าครับ นี่ทุกคน เรามาอยู่ที่ในร้าน อี จี จี นะครับผม นี่ เป็นไง บรรยากาศร้าน โอ้ สะอาดสะอ้านนะครับผม สว่างเลย มีแว่นหลากหลายแบบเลย นี่ทุกคนดูนะครับผม นี่ นะ นี่ บู นี่ครับผม นี่ ป้องกันแสงสีฟ้านะฮะ แล้วก็ทั่วไป คือแบบมีหลากหลายอ่ะนะ คือแบบราคาพิเศษราคาดี แล้วก็เป็นแบบรุ่นใหม่นะ มีให้เลือกนะ มาลองใส่ มาลองสวม มาลองให้คำปรึกษา ตัดแว่นฟรีได้เลยนะครับผม อันนี้เขาจะมีกรอบบวกเลนส์ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม จนถึง สี่พัน กว่าบาทเลยนะฮะ นี่ตรวจวัดสายตาได้นะครับผม นี่ร้านนี้เลยนะครับผม แต่เรามาดูคอลเลกชันนี้กันดีกว่า สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบ GUNPLA นี่เห็นไหม นี่ gundam seed นะครับผม <laughs> โอ้ย มีหลากหลายนะ เฮียก็พามาดูนะ คอลเลกชันเนี่ยมันก็จะมีเนี่ย มีกล่องเหล็กนะ อย่างที่เอ่อเมื่อกี้คุยเขาบอกว่าใครที่มาตัดแว่นเนี่ยก็จะได้เอ่อเป็นพวกกล่องเหล็กกล่องสีสีแบบนี้นะ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน ก็คือว่าทางเอ่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจัดมาให้เลยว่าใครจะได้กล่องแบบไหนนะครับ ไม่สามารถเลือกได้นะ นี่หลากหลายนะ นี่นี่เห็นไหม ราคาก็อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับผม สองพัน กว่าบาทก็มีนะฮะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ย นะ เดี๋ยวเฮียหยิบให้ดู นี่ นี่แว่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมีโลโก้เห็นไหมมีโลโก้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นนี่มี clip-on ที่เป็นแบบกันแสงแดดด้วยนะครับผมทุกอันนะจะมีโลโก้ SEED ด้วยนะนี่โอ้โหสวยงามเท่ว่ะทุกคนนี่กรอบบวกเลนนะเห็นไหมนี่สองพันกว่าบาทสองพันหก สามพันมีหมดนะครับผมมาเลือกดูได้แล้วก็มาลองสวมใส่ดูได้นะครับผมนี่นี่นี่รับ acrylic stand ฟรีหนึ่งชิ้นเมื่อซื้อ อี จี จี Gundam Collection จ่ายเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับชิ้นที่สองอ่าแต่คืออันแรกก็สามารถที่จะมีอันนี้ให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีเคสนะครับผมแล้วก็ Metal Case นะครับผมนี่มีผ้าเช็ดด้วยโอ้โหอย่างจ้าบเลยนี่ดูดินี่นี่นี่เอกสวัสดีครับนะครับผมนี่โคตรเท่เลยนะเราก็อ่านกับคนที่จะอ่านชื่อนะครับผม อี จี จี เอกอะไรก็ได้นะครับผมนี่นี่พนักงานเขาก็ให้คำปรึกษานะเอาง่ายๆเดี๋ยวเฮียจะลองสวมดูว่าเป็นยังไงแล้วก็เฮียจะมาตัดแว่นสายตาด้วยนะครับผมแล้วก็รับกลับไปหนึ่งอันเฮ้ยอย่างจ้าบนะเฮียมีเล็งๆไว้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามาลองกันเดี๋ยวมาลองกันดีกว่าอุ้ยเบาเว้ยเบาเห็นไหมนี่นะเท่ดีอ่ะก็ดูนะนี่เห็นปะเนี่ยสวยมีแบบเป็นโลโก้เฮ้ยเบาเลยอ่ะอันนี้นะโอ้โห Blue Flame นะ Gundam Seed นะมีหลายแบบนะแล้วก็จะมีเป็นแบบนี่เป็นแบบสีดำแบบนี้ก็มีนี่เฮ้ยดูเป็นไง <laughs> เท่ว่ะชอบชอบชอบแล้วก็มีแบบเป็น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 แบบนี้นี่เฮ้ยอันนี้ข้างในเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสีดำก็จริงนะแต่ข้างในเป็นสีสีด้วยอ่าอันนี้คือ Justice Gundam นะนี่ข้างในเนี่ยเป็นลาย Justice นะมีสีสีด้วยเฮ้ยเท่ว่ะมันมันมันบอกนะนี่บัสนี่นี่นี่ Buster Gundam นี่ข้างในจะเป็นลายแบบนี้นะเป็นสีสี Buster นะนี่เป็นไงอย่างจับนะเดี๋ยวเหน็บไม้อือหืออือหือแล้วก็มีอันไหนอีกมีอันไหนอีกมีอะไรให้ลองนะดูดูดูนี่นี่อันนี้เป็นคอลเลกชันเหมือนกันนะครับผมนี่สวยอ่ะอันนี้ สองพันกว่าบาทเฮ้ยอันนี้ดูแบบ น่ารักดีนะ มีหลากหลายแบบ แล้วก็มีเฟรมเมื่อกี้เนี้ยที่เฮียให้ดูเนี่ย อันเนี้ยเป็นเฟรมไทเทเนียม เบาเลย อันเนี้ยมีความรู้สึกเบา แล้วมันจะมีเฟรมไทเทเนียมเป็น blue นะ แล้วก็เฟรมไทเทเนียมที่เป็นแบบ เนี่ยเป็นสีสี สีส้มแบบนี้เหมือนกัน อ่า นะ เรามาดูวันนี้ดีกว่า ดูกล่องเก็บ นี่ นะ เป็นกล่องหนังแบบนี้เลยนะ มีสามสีนะ สีเหลือง สีแดงนะครับผม สีฟ้าน้ำเงิน แล้วก็มีเคส นี่ เคสแบบนี้นะครับผม เอ นะฮะ แล้วก็นี่ กล่องเหล็กแบบนี้ โคตรจ้าบนะ เรามีให้ลองเยอะแยะเลยทุกคนนะ นี่นี่นี่ เป็นสีดำแบบนี้ อันนี้ก็มี ไงครับ หรือจะเอา เออ มีเยอะอะ แล้วก็มีขอบขอบใสด้วยนะ นี่ ขอบใสแบบนี้ครับทุกคน นี่ อย่างนี้ดู ดูน่ารักดีนะ นะ เห็นไหม ทุกคน เป็นไง พอได้ไหม เฮ้ย เคลียร์ดีนะ ดูดิ มาลองใส่กันดูได้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบกันพากันดั้มในตระกูลซีดนะ มีให้เลือกเยอะมากนะครับผม อ่ะ เฮียไปลองตัดสายตาดูดีกว่าว่าเป็นไง โห ลายคอลเลกชันกันดั้มมีเยอะนะ ฝั่งนี้ก็มีอีกนะ ทุกคนดูดิ นี่เป็นสีสีแบบนี้นะครับผม นี่เห็นปะ นี่ดูดิ นี่ นี่เป็นสีสี สีดำข้างในเป็นสี นี่ดูเลย นี่นะ สีดำขีดแดง สีออกเขียวๆนะ เห็นไหม เนี่ยเยอะเลยนะครับผม แล้วก็เฟรมเนี่ย ไทเทเนียมเนี่ย มีทรงหลายๆทรงเลยทุกคน ดูดิ เยอะมากนะครับผม นี่ก็มีคนมาเลือกดูเยอะเลยนะ เออว่ะ รายละเอียดเยอะ อ่ะ เป็นว่าเดี๋ยวเฮียไป วัดสายตาโดยเฮีย ไปไปโอ้คนเยอะนะครับผม นี่ร้านเขาบริการดีมากเลย อ่ะ ไปเฮียไปวัดสายตาดีกว่านะ บรรยากาศร้านเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวคุยกับพี่นี่ดีกว่าครับผม เจ้าหน้าที่ที่ให้ดูแลนะครับผม อ่ะ สวัสดีครับ พี่อะไรครับพี่
สวัสดีค่ะ พี่ปูค่ะ
พี่ปูครับผม สอบถามนิดนึงเลย
ค่ะ ค่ะ
ร้านมีชื่อว่า
อี จี จี เอค่ะ
อี จีจี เอ ใช่ไหมอ่ะ
อ่า Optical Boutique
อ่านยังไงก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ Optical Boutique
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้ผมมาเลย นี่ คอลเลกชันนี่เลยนะครับผม
ค่ะ
แนะนำนิดนึงได้ไหมครับพี่
ค่ะ
ว่าคอลเลกชัน Gundam Seed เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับผม
Gundam Seed
ใช่ครับผมอ่านี่
อ่า เอ่อแต่แต่ละคอลเลกชัน
ครับผม
อ่าลูกค้าจะจะเลือกไม่ได้นะคะว่าจะเป็นได้ตัวคอลเลกชันตัวไหนค่ะ
อ๋อแต่คือเราเลือกกรอบได้ถูกไหม
เลือกกรอบได้
เราเลือกกรอบแต่คือว่าคอลเลกชันกล่องเนี่ย
ใช่ อ่า
จะได้แบบไหน
ใช่ค่ะก็อยู่ที่รุ่น
ทาง อ่าเขาก็จะ
ใช่ค่ะรุ่นที่เลือกใช่ค่ะ
สุ่มมาให้นะฮะแต่คือว่าสวยทุกสวยทุกรุ่นนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สวยทุกรุ่นค่ะ
แล้วก็แต่แล้วแต่ราคาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
อ่า อย่างเช่นเนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะฮะก็จะมีเป็นรุ่นรุ่นของมันเนี่ยสวยงามทุกรุ่นเลยนะนี่ผมเล็งอันนี้ไว้สวยงาม
จ้ะ ใช่ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็มีที่เป็นไทเทเนียมด้วยนะเบาหวิวเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มี blue block ด้วยค่ะกันแสงสีฟ้าจ้ะ
อ๋อมีนี่กันแสงสีฟ้าสำหรับคนที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะมีหลากหลายแบบเลยที่โอ้
ค่ะ
จริงๆแล้วการที่เข้ามาที่ร้าน อี จี จี เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นแว่นปกติเนี่ยมีบริการยังไงบ้างครับพี่
อ่ามีบริการตรวจวัดสายตาให้ลูกค้าฟรี
ครับ
อ่าค่ะทีนี้เอ่อพอตรวจวัดสายตาฟรีก็ลูกค้าเชิญเลือกแว่นว่าลูกค้าจะใช้งานแบบไหน
อ๋อ
อ่าจะให้งานแบบไหนก็จะมีทั้งเอ่อเลนส์ที่ลูกค้าต้องการจะใช้งานก็มีเอ่อเลนส์
อ๋อ
blue กันแสงสีฟ้า
อ่าฮะ
เอ่อเป็นเลนส์เปลี่ยนสี
อ๋อ
ค่ะถ้าสำหรับวัยผู้ใหญ่ก็จะมี
และ
progressive lens ใช่ค่ะ
Progressive Lens อ๋อก็คือว่ามองไกลได้มองใกล้ได้
อ่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคือมีทุกอย่างเลยอยากได้ยังไงบอกได้เลย
มี ได้ค่ะบอกได้เลยค่ะ
แล้วก็มีบริการวัดสายตาอ๋อ
ตรวจวัดสายตาค่ะ แล้วก็มี service หลังการบริการหลังการขายด้วยค่ะ
เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะวัดสายตาแล้วก็ตัดแล้วก็รับกลับได้เลยใช่ไหมฮะ
อ่ากรณีที่ถ้ามีสต็อกเลนส์ถ้าลูกค้าอ่าสายตาไม่เยอะมากมีสต็อกเลนส์ในร้านลูกค้ารอประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมง
อ่า
อ่าค่ะแต่ถ้ากรณีที่ค่าสายตาไม่มีหรือเป็นเลนส์ที่สั่งพิเศษ
อ่าครับ
เราก็จะนัดลูกค้า สองถึงสาม วันทำการอ่าแล้วแต่สั่งชนิดของเลนส์นะคะ
อ๋อ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้ามาปุ๊บก็มีอยู่แล้วนะ
อยาก ใช่ส่วนมากจะได้เลยค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็บริการหลังการขายเป็นไงครับพี่
อ่าบริการหลังการขายคือลูกค้าสามารถที่จะมาล้างแว่นฟรี
อ๋อเดินเข้ามานะอยู่ในห้างกินข้าวจะสาขาไหนก็แล้วแต่
อ่า ใช่ค่ะ
แวะมาปุ๊บล้างฟรี
ล้างฟรีค่ะ
รับกลับได้เลยแป๊บเดียวเนาะ
รับกลับได้เลยค่ะรอแป๊บเดียว
เหมือนซื้อใหม่เลยฮะ
<laughs> ใช่ค่ะค่ะ
<laughs> โอ้แล้วก็มีการรับประกันไหมพี่
เอ่อพวกแป้นจมูกแบบอย่างนี้นะคะโทษนะคะอ่าแป้นจมูกหลุดตรงเนี้ยน็อตหายเรา
ครับ
service ให้ฟรีปรับดัดฟรีเข้ามาได้เลยค่ะค่ะ
เข้ามาได้เลย อ่าสุดยอดเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวผมจะมาลองตัดดูว่าเอ่อเหมาะกับไหนบางคือบางคนลูกค้าก็สามารถที่จะไม่รู้ว่าเหมาะกับเลนส์แบบไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมาะกับกรอบแบบไหน
หรือกับทรงแบบไหนใช่ค่ะ
มาลองใส่ดูได้
ต้องลองค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็มาลองวัดสายตาดูนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าถึงตาผมไปลองวัดสายตาดูมั่งดีกว่าครับผมอ่ารบกวนด้วยครับ
ได้ค่ะ อ่า ลูกค้ามองนิ่งๆสักพัก
นี่ตอนนี้ก็เข้ามา วัดสายตาด้านในแล้วนะครับผมนี่ นี่พี่เขาเช็ดทุกเคสนะครับผมเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะอาดนะครับผมนี่ ยอด
A few moments later.
เฮ้ยนี่ทุกคนนี่ option เลนส์นะนะทุกคนก็น่าจะรู้แต่คือว่าเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยใช่ไหมพี่
ค่ะใช่ค่ะก็จะมีสีเทา
อันนี้เปลี่ยนสี สีเทา
สีเขียว
ใช่ไหม นี่สีเทาสีเขียว
สีเขียวสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
จ้ะ
อ๋อผมนึกว่าเปลี่ยนสีได้แบบอย่างเดียวถ้าเกิดเป็นสีเทามันก็จะเป็นแบบนี้
แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
ใช่ไหม
ว่าชอบ
นี่นี่ นี่โอ้โหเปลี่ยนไวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเทานี่ไงเห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีเทา นี่ เจ๋งดีอะแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะ
เอ่อ
นี่
เอ่อมากลับมาละ
อ๋อนี่
โอ้แย่
เวลาเราอยู่แดดนะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนี่มันก็จะออกเป็นเขียวเขียวเอ้ยเขียวเขียวจริงๆด้วยแล้วก็นี่ครับผมนี่เป็นสีน้ำตาล เจ๋งดีทุกคนสามารถที่จะมาเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาเป็นสีอะไรอย่างนี้นะครับผมเท่มากเป็นอีก option หนึ่งนะครับผมมาเลือกดูได้เลยนะครับนี่ทุกคนนี่นะถ้าเกิดใครมาก็จะมี
Destiny
นี่เป็นแบบนี้นะเป็น acrylic stand แบบนี้แล้วก็มีผ้าเช็ดเลนส์แบบนี้
จะได้ขออะคริลิกกับผ้าอันนี้
แล้วก็จะเป็นพวก นี่กล่อง
ให้พี่เขาถ่ายที่เป็น
นี่เห็นไหม
สีเอ้ย
กล่องแบบนี้นะที่โชว์ไปปุ๊บแล้วก็พวกกล่องเหล็กแล้วแต่นะว่าคุณจะใช้ได้แบบไหนนะอะไรแบบนี้นะครับผมเจ๋งมากได้ stand แบบนี้ด้วยโคตรเท่เลย นี่เป็นไงเฮียเลือกอันนี้เว้ยดูไงเข้มดีป่ะเข้มดีป่ะนี่ข้างในนะนี่เห็นป่ะมันมีโลโก้ซีดด้วยอย่างจ้าบนี่เฮียเลือกเข้มๆแบบนี้นะครับผมเป็นไง เฟี้ยวอ่ะถ้าใครอยากได้แบบไหนมาลองดูครับผม อี จี จี เอ บอกได้เลยว่าโคตรเท่นี่ดูอะ เฟี้ยวไปเลย นี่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 เรามาดูที่กระจกตรงนี้ก็ได้นะครับผมลองตัด ให้เขาวัดสายตาแล้วก็เดินดูเนี่ยหน้าร้านเดิน ความไกลมองไกลมองใกล้เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ตัดให้บอกได้เลยว่าที่ดีก็ดีเลือกเป็น option ก็ได้นะครับผมไม่จะเป็นเลนส์หลายๆแบบเลนส์ตัดแสงเลนส์เปลี่ยนสีแสง ยู วี เลนส์ progressive เลือกได้หมดเลยนะครับผมนี่เฮียอันนี้นะเดี๋ยวเขาทำ ของเฮีย option เยอะนิดนึง น่าจะวันสองวันนะเขาก็ส่งให้แล้วแต่เฮียเลือกเป็นแบบนี้ตัดแสงสีฟ้าด้วยแล้วก็เปลี่ยนสีในที่ ยู วี ด้วยแล้วก็เป็นเลนส์สายตาด้วยบอกได้เลยโคตรจ้าบนะ อ่ะนี่นี่นี่แบบนี้เลยชอบมากนะอ่ะ ใครที่อยากมานะมีหลายสาขาเลยไปดูในแฟนเพจเขาก็ได้ อี จี จี เอ นะครับผมนะ Optical Boutique นะครับผมมาได้เลยนะครับผมตอนนี้เฮียก็อยู่ที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผมตรง โรบินสันชั้น G นะครับผมมาดูได้นะครับผมรีบมาดูนะเดี๋ยวกลัวของแถมจะหมดนะจ๊ะสำหรับกันดั้มคอลเลคชันเซตแบบนี้นะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ
Tomorrow.
มาแล้วไม่กี่วันนะครับผม อี จี จี ส่งมาแล้วนะครับผมอย่างที่เฮียไปตัดแว่นมาวันก่อนนี่สิ่งที่ได้คือทุกอันนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเราเราตัดแว่นไปเขาก็จะให้ stand นี้มาอันนี้เป็น Justice Gundam นะครับผมก็คือว่ากรอบแว่นของเฮียเป็นรุ่น Justice ไงนะแล้วก็ได้กล่องเหล็กมาหนึ่งอัน นะครับผมแล้วก็ได้ผ้าเช็ดแว่นนี่ผ้าเช็ดแว่นอันเนี้ยมันก็เป็นลายกันดั้มเหมือนกันนะครับผมนี่เฮียแกะให้ดู ฟึบนี่นะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น Justice เหมือนกันนะครับผมเพราะอะไร นี่นี่เป็น Justice นี่ครับผมเพราะอะไรนี่และได้กรอบแว่นแบบนี้นะฮะนี่ ข้างในนี่เป็นนี่ Gundam Seed นะครับผมแล้วก็ Destiny นะครับผมนี่แว่นของเฮียมาแล้วเป็นแบบนี้ ปึ๊บโอ้โหเป็นไงดูเออชัดว่ะนะฮะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ แว่นทุกอันที่เราไปตัดน่ะมันจะมีโลโก้แบบนี้นะครับแต่เฮียใช้เลนส์พิเศษนะครับผมนี่อันนี้ นี่ทุกอันที่เราไปตัดเนี่ยมันก็จะมีโลโก้แบบนี้นะ อี จี จี นะครับผม อันนี้มูลค่า สามพัน กว่าบาทแต่คือว่าของเฮียเนี่ยอันนี้มันเป็นรุ่นข้างในมันเขียนว่ารุ่น Justice Gundam นะฮะแต่เฮียใช้ใช้เลนส์พิเศษก็คือเป็นเลนส์ที่เป็น ตัดแสง ยู วี ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็นี่ขอบคุณ อี จี จี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับผมไปดูในเพจเขาก็ได้นะครับผมดิเฮียทิ้งไว้ให้นะครับแล้วก็ มีตัดประกอบแว่นสายตาคือไม่จำเป็นต้องเป็น กันดั้มก็ได้ก็มีหมดนะแต่คอนนี้มีคอลเลกชันของ กันดั้ม Seed นะครับผมไปดูกันได้นะครับผมที่ อี จี จี เอ็กซ์ ขอบคุณมากนะครับผมยังหล่อเลยครับขอบคุณครับไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ